น้องกายน้องกายตื่นได้แล้วครับลูกหืม
อืมปลุกทำไมเนี่ยดึกอยู่เลย
ดึกอะไรนี่ฟ้าสว่างแล้วนี่มันแปดโมงเช้าแล้วนะครับลูก
เมื่อคืนกายไม่ได้นอนเลยภูมิแพ้มาทั้ง ทั้งคืนเลย ขอห้านาทีครับสวัสดีครับมา
ภูมิแพ้เหรอ โอ้ยตื่น อ่ะ นี่ยังจะนอนอีกลุกตื่น นี่มามาว่าไม่โอเคแล้วนะกายลุกไปเรียนหนังสือก่อนดีไหมครับแล้วถ้าเรียนเสร็จมานอนต่ออย่างเงี้ยมาม่าก็โอเคแล้วสนิฟคิวไปไหนแล้วครับที่มาม่าให้ติดเอาไว้กินอ่ะ
อืม อ๋อ พอดีกายลืมบอกหมามาว่ามันหมดแล้วอะค่ะ
อืมมันน่านักมันน่านักมันน่านักเนี่ยอาการหนูออกเลยนะทั้งจามน้ำมูกไหลจมูกตันคันตาและนี่อะไรเกาโอ้โหผื่นมาเต็มเอกไปเลยรีบไปอาบน้ำเลยแล้วเดี๋ยวมาม่าจะไปเอาสนิฟคิวแผงใหม่ขึ้นมาให้ลุกลุกลุกอืมชักช้าใช่ไหมยิงตูดทีนึงเร็วเร็ว อ่าอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอครับลูกอืมอืม
ครับ มามาครับ
ครับ
ได้ถามอะไรหน่อยได้ไหมครับฝุ่นมันมีผลต่อภูมิแพ้เยอะไหมครับ
อืม เยอะมากเลยสิครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นห้องนอนที่เก็บฝุ่นนะหรือเวลากายเล่นกับน้องหมาย่อมมีฝุ่นทั้งนั้นแหละ
อืมแล้วทำไมหมอมาถึงต้องเลือกสนิฟคิวให้กายด้วยครับ
ก็เพราะสนิฟคิวเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ผลิตในประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ทำมาจากสารสกัดธรรมชาติเพราะฉะนั้นมาม่าก็มั่นใจว่าปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงมาม่าเนี่ยก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกชายของมาม่าสิคะ
ครับแล้วกินแล้วช่วยอะไรเหรอครับแม่
สนิฟคิวเนี่ยช่วยเรื่องภูมิแพ้โดยตรงเลยนะมันจะเข้าไปบล็อกสารก่อภูมิแพ้ต่างๆก่อนที่จะเข้าไปโจมตีทำร้ายเซลล์ต่างๆในร่างกายของน้องกายนะและยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ด้วยนะอ่ะเอาไปกินเลยครับ
ครับ
กินง่ายๆนะคะแค่เคี้ยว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 แล้วก็ไม่ต้องดื่มน้ำตามเลยค่ะรอเวลาแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะแค่นี้ก็สามารถบรรเทาอาการภูมิแพ้ได้แล้ว
ไก่ชอบตรงที่อร่อยรสชาติดีรสส้มแถมทานง่ายอีกต่างหากงั้นกายของเหมาหมดเลยนะคะ
จริงๆ สนิฟคิวเนี่ยสามารถทานได้ทุกครั้งที่เกิดอาการแพ้เลยนะคะวันหนึ่งเนี่ยทานได้สูงสุดถึงสิบเม็ดเลยทานครั้งละหนึ่งเม็ดก็พอแต่จริงๆทุกครั้งหนึ่งเม็ดก็เอาอยู่แล้วเนี่ยจะชอบอะไรนักหนาครับ
ก็มันอร่อยอ่ะ
อืม
ไหนอะไรอร่อย
โอ๊ยโอ๊ยพ่อลูกนี่อาการเดียวกันเลยนี่สนิฟคิวนะคะเขาเหมาะกับทุกคนในครอบครัวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทานได้ไม่มีจำกัดเลยนะคะ อ่ะกล่องสุดท้ายแล้วพ่อลูกไปแบ่งกันกินเลยไป
กล่องสุดท้ายแล้วใช่ไหมของปลาปลา ไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้นั่นของกาย
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาม่าสั่งใหม่ให้เพราะว่าตอนนี้นะคะ สนิฟคิวเขามีจัดโปรแรงอยู่พอดีเลยก็สามารถไปสั่งซื้อนะคะได้ที่ Facebook Fanpage SnifQ นะคะหรือที่ ไลน์ แอดมีแอดด้วยนะคะ แอท สนิฟคิว ค่ะวันนี้มาดามแอนลากันไปก่อนบ๊ายบายค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ